คิดหนักหารักแท้ไม่เจอ สวัสดีค่ะ พบกับอาก้อยคณิษฐา Smile Together นะคะ เรียนรู้เรื่องออนไลน์ง่ายๆไปกับ Smile Together ค่ะ วันนี้คนที่มองหารักแท้อยู่แล้วคิดว่ายังมองหาไม่เจอ ไม่เป็นไรนะคะ เรายังมีรักแท้ที่ไม่มีวันหมดอายุไปดูกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอบอกว่าสิ่งที่พูดเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ อาจจะไม่สอดคล้องกับผู้อื่น วาเลนไทน์นี้ตามหารักแท้ที่ไม่มีวันหมดอายุกันได้อย่างไรคะ ตลอดชีวิตของคนเราหลายคนค้นหารักแท้ให้กับตัวเอง บางคนโชคดีได้พบเจอ แต่บางคนวิ่งตามหามาตลอด หาเท่าไหร่ก็ยังไม่เจอ แต่ก็อย่าไปเสียเวลามองหาเลยค่ะ ลองมองดูว่า รักแท้ที่มีอยู่จริง รักแท้ที่ไม่มีวันหมดอายุ อยู่ใกล้ๆตัวคุณ คุณมีพ่อแม่ มีพี่น้อง หรือมีหลานๆที่น่ารัก โดยเฉพาะรักของพ่อแม่ คือรักแท้ที่ไม่อาจตามหาได้จากที่ไหนได้อีก ดังนั้นในวันวาเลนไทน์นี้ เราไม่มีแฟนไปทานข้าวด้วย เราก็พาพ่อกับแม่ไปทานข้าวด้วย พาหลานๆไปทานข้าวให้สนุกสนานกันดีกว่านะคะ หาของขวัญที่ท่านถูกใจมอบให้เพื่อที่เราจะได้เห็นรอยยิ้มของท่าน หาของเล่นให้เด็กๆให้หลานๆ เพื่อเขาจะได้มีความสุขในวันวาเลนไทน์กัน ลองมาทำให้คนที่รักเราที่สุดตั้งแต่เราลืมตาขึ้นมามองโลกใบนี้ คนที่รักเราที่สุดแม้เวลาเราทำอะไรผิดพลาดก็ให้อภัยเราได้เสมอ คนที่คอยหาขนมหาของกินให้เราทานเวลาเราหิว คนที่จับมือเรากอดเราเวลาที่เราหกล้มและทำผิดพลาด เรามาลองทำให้ท่านเหล่านั้นมีความสุขในวันแห่งความรัก วันวาเลนไทน์ เพราะท่านคือรักแท้ที่ไม่มีวันหมดอายุ อ้อ อีกอย่างหนึ่งนะคะสำคัญมากสำหรับคนโสด อย่าลืมบอกรักให้ตัวเองมากที่สุดนะคะ หาของอร่อยที่สุดให้ตัวเองทานที่ตัวเองชอบ หาของขวัญในวันที่ตัวเองทำอะไรสำเร็จ รับรองค่ะ เราก็จะมีความสุขในวันวาเลนไทน์ และอีกสิ่งที่เราไม่ควรจะลืมก็คือ การส่งมอบและบอกต่อเรื่องราวดีๆ ให้กับเพื่อน ให้กับคนที่เรารักได้รับรู้ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในวันวาเลนไทน์และในทุกๆวันนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ